โอ้ย
สวัสดีครับ
เอาเอาเดี๋ยวดิมื้อนั้นโตจำได้บ่ มื้อวันที่เฮาน่ะไปเที่ยวงานวัดสองคนน่ะนะพ่อก็ได้คุ้มใจ
ครับ
มีเรื่องกัน
อืม
คุ้มใจมันมาเป็นฝูงไง มาถึงก็เฮ็ดโตปุ๊ปะปุ๊ปะปุ๊ปะออดโยนกงปุ๊ปะปุ๊ปะอายเฮ็ดจังได
ยืนซื่อๆครับยืนซื่อๆครับ
แมน ยืนคุมเซิงอายใช้สายตาเพชรฆาตกวาดสายตามองมันทีละคนทีละคนทีละคนมันย่านเลยนี่มันอึ้งโอ้ยอายยกมือซ้ำนั่นแหละมันหนีหายไปเลย
ครับ โอ้ยยอดตำรวจเราไอ้ที่มันแตกหนีเลย
ก็ให้ให้สัญญาตำรวจแหละ โตอย่าลืมด้วยฮะคนไทย
ครับ
คุณคุณต้องทดแทนความแค้นต้องชำระเด้
ที่ออกมาทำเบิร์ดไอ้อยากได้ยังเนี่ย
ขอยาสูบม้วนหนึ่งนะขอยาสูบม้วนหนึ่งนะ
โอ้สำนันหนึ่งจักไปดับปัญหาทั้งสี่หรอกเอาไอ้
โอ้ย แพงอ่ะ ขอบใจหลายนะ
ไปไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอีก
ให้แต่ยาสูบก็มีไฟจวดมันจะจุบที่ไหนเนาะ
โอ้ยเอาทั้งเรือเอาทั้งไพ่เนาะเอา
อืมเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
อ่ะ
นี่แค้นต้องชำระแม่นบ่แต่ว่าไฟแช็กฉันนะจ๊ะช่วยคืนมาด้วย
โอ้ ลืมข้าวลืมข้าว
อีนางแพน มันคือกินข้าวกินเนี่ยแค่บักสุกเนี่ย
อ๋ออยากของสมเลยแม่
ฮะ มึงท้องบ่มึงท้องกับใครมา
โอ้ยแม่คอยว่าได้ท้องอยากกินซื้อ
มึงยอมรับความจริงหรือมันว่ามึงไปท้องกับผู้อื่นมาน่ะ
โอ้แม่ข่อย ปวดท้องไหมแม่เดี๋ยวข่อยมาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสิไปไส
ข่อยก็สิไปเข้าน้ำนั่นเด้
เขาจังใดล่ะห้องน้ำมันเสียพอมึงไปนั่งสั่งมาไหนมาอยู่เนี่ย
เฮ็ดจังไดล่ะคนปวดท้องแห้ง
เออเออนี่นี่นี่มันมันมันอยากมึงไปเอาจอบเด้อ
เอาไปเฮ็ดหยังอ่ะ
เอามึงก็เอาไปขุดหลุมหลังบ้านตัวขุดหลุมมึงก็นั่งขี่ขี่แล้วกันหายังแห้งดาก็มีมึงก็เอามาอยู่แถวนั้นเด้อแกเอา
มาสิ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  ไอ้พี่หลอก
โอ้ยกูยังไม่ได้ตายเชียวเอากูเมาเหล้าก็เลยมานอนแบบเฉยๆเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมึงกินอะไรสายเชียว
โอ้หาผัว ที่ไปบ้านยายสำรวยเนี่ยเจ้าข้าวหนึ่งนะไปก่อน
แต่บ้านยายสำรวยเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝ่าไป
เนี่ย
มึงหันมึงงานตำขากูตำตีนกูเนี่ย เอาค่าเสียหายมาเอาค่าเสียหายมา
โอ้ย
ค่าเสียหาย
เรียกค่าเสียหายเลยดิ
อืม
โอ้ยมันก็คักเลย
กูบ่เรียกประกันมาเคลียร์ขอบคุณอะไรเนี่ย
โอ้ยมึงจะเอาหยังเอาเขาสั่น
เราสักขวดแน่
บ่บ่มี
เอามาแดงอะไรมาแดง
มาแดงก็ยังบ่ทันได้ซื้อ
ยาสูบตัวนึง
ยาสูบอีกอ่ะ โอ้ยกูหนาเขาจะขอไปเมื่อกี้เบิดละกูบ่มีละไปละ
โอ้ยตัวเดียว อีหยังก็ขี้ที่แล้ววะ ยาสูบตัวเดียวก็ไม่เว้ย
โอ้ย ห้าขวบมึงเอ้ย สำนีมึงก็มาขี่ใส่กูอยู่เนาะ โอ้ เอา ขี่เก๋า ขี่เก๋าเอามันตะกี้ขี่เนี่ยเอามันตะกี้ขี่เนี่ย
อย่าฟ่าวอ้าย
เฮ้ย
ให้คอยขี่สุดกันจังเอาก็ได้ขี่สุดกันจังเอาก็ได้เอาก็ได้
เฮ้ย นั่งขี่วะ
ขี่อยู่ขี่อยู่ขี่อยู่
โอ้ยสาวแก่